วิญญาณหญิงสาวร่างซูบผอมสูงโย่ง แขนขายาวผิดธรรมชาติ ดวงตาวาววาวส่องแสงสีเขียว ตำนานผีอี่ค้อย ใต้เงาจันทร์หม่นในป่าลึก ยังมีตำนานเล่าขานถึง ผีอี่ค้อย วิญญาณหญิงสาวร่างซูบผอมสูงโย่ง แขนขายาวผิดธรรมชาติ ดวงตาวาววาวส่องแสงสีเขียว มักปรากฏยามค่ำ เดินลากแขนยืดยาวไปตามพื้นดิน เสียงหัวเราะแหบพร่าดังสะท้อนในความมืด เล่ากันว่า ผีอี่ค้อยจะตามล่าเด็กและผู้ชายที่พลัดหลง หากใครสบตาโดยไม่ตั้งใจ จะถูกแขนยาวโอบรัดจนหายไปในความมืด แต่หากผู้เดินทางแขวนใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้กับตัว ผีอี่ค้อยจะหวาดกลัว และหายวับไปกับหมอกยามราตรี
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.